สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในวันนี้นะครับ ผมจะหยิบเอาประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดกันถึงอยู่ในขณะนี้ออกมาพูดคุยครับ ก็ประเด็นที่ผมว่านั่นก็คือเรื่องของเอ่อการศึกษาหรือวุฒิทางการศึกษาครับ ตามปกตินั้นวุฒิทางการศึกษาเนี่ยนะครับ มันก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรได้นะครับ ถ้าเกิดว่า วุฒิการศึกษานั้น ได้มาอย่าง ถูกต้องตามคลองคองธรรม แต่ถ้าหากว่าได้มาอย่างไม่ถูกต้อง นะครับ แล้วนำไปใช้นะครับ เป็นส่วนประกอบ ที่เกี่ยวข้องกับราชการนะครับ มันก็อาจจะ มีความผิดได้นะครับ ในข้อหาที่อาจจะบอกว่าให้ ให้ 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 ให้ข้อมูลเป็นเท็จต่อหน่วยราชการครับ เรื่องอย่างนี้ต้องระมัดระวังครับ ครับก็มีคนไทยจำนวนหนึ่งนะครับที่มีค่านิยมที่อาจจะ ผิดเพี้ยนไปจากคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปก็คืออยากได้ ปริญญา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะฮะ หรือ ตำแหน่งที่เป็นผลงานทางวิชาการนะครับ ผศ รศ หรือส ก็มีคนจำนวนหนึ่งครับที่เสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้ แต่แทนที่จะได้ใช้ความพยายามของตนเอง ใช้ศักยภาพของตนเอง ใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง ในการให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้นกลับไม่ทำครับ ก็ไปใช้วิธีการอย่างอื่น ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ลอจิก ไม่ใช่ตรรกะครับ ของอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันก็แค่ได้มาแล้วก็ยังไงล่ะครับ ในเมื่อความรู้ความสามารถของตนเองนั้น มันไม่แมทช์กับปริญญาที่นำมาใช้ นำมาอ่านำมากล่าวอ้าง ซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากการใช้ความพยายามอย่างมุมานะของตนเองให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น มันก็ลำบากนะครับ ครับ ในขณะนี้มันมีประเด็นนะของสวซึ่งได้รับการรับรองท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ มีประเด็นถกเถียงกันในสังคมว่า คุณวุฒิทางการศึกษาของสวคนนี้ ซึ่ง ถ้านำไปใช้กรอกในเอกสารที่เป็นเอกสารทางราชการเนี่ยนะครับ แล้วเนี่ยแล้วก็วุฒินั้นมันไม่จะเป็นวุฒิที่มีอยู่จริงหรือนะครับพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นเท็จสมมติอย่างนั้นนะครับ มันก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาได้ใช่ไหมครับ ครับก็มีอยู่สองคนนะครับนะสองคนก็เป็น สุภาพสตรีทั้งคู่นะแต่ว่าผมไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับ ครับเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะครับ มันก็ เอ่อ เป็นอะไรที่ มันขึ้นอยู่กับเราอะนะครับว่าเราอยากมีความรู้ นะฮะหรือเราแค่อยากได้ ใบปริญญา อันนี้มันต่างกันมากนะครับ ถ้าเราแค่อยากได้ใบปริญญานี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะไปเสาะแสวงหากันได้โดยที่ไม่ไม่ต้อง เอ่อ ใช้ความพยายามของตนเองแต่ถ้าเราอยากได้ความรู้จริงๆเนี่ยนะครับมันก็มีกระบวนการของการที่จะได้มาซึ่งความรู้นะเช่นการศึกษาในระดับปริญญาเอกเนี่ยนะครับถ้าเป็นในเมืองไทยนั้นผมว่าใช้เวลากันเต็มเอียดเลยก็คือห้าปีนะครับ นะห้าปีนะแล้วก็อาจจะใช้เวลาในการเรียน coursework ประมาณสักไม่เกินหนึ่งปีหรือสองปีที่เหลือนั่นก็เป็นการทำ dissertation คือทำวิทยานิพนธ์ ซึ่งเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่และก็หนักหนาสาหัสมากสำหรับการเรียนปริญญาเอกในประเทศไทยนะครับส่วนต่างประเทศนั้นผมไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจทีนี้ ในการได้มาซึ่งตำแหน่งทางวิชาการก็เหมือนกันนะครับ นะถ้าเป็นการ ได้ตำแหน่งทางวิชาการในมหาวิทยาลัยนะฮะในฐานะของอาจารย์ผู้สอนเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีผลงานทางวิชาการมีการทำวิจัยนะแล้วก็ ผ่านกระบวนการของการพิจารณาว่า เป็นไปตามมาตรฐานเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ นะกว่าจะได้มาซึ่งตำแหน่งทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือรองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์ก็ตามครับยิ่งศาสตราจารย์นี้ไม่ใช่เรื่องที่ จะไปหยิบฉวยกันมาได้ง่ายๆในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนที่เป็นนักวิชาการในประเทศไทยนั้นรู้กันดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ สำหรับมหาวิทยาลัยที่กำลังถูกกล่าวขวัญกันถึงในขณะนี้ก็คือ California University เอฟ ซี อี นะครับซึ่ง ก็มีข้อมูลหลั่งไหลเข้ามามากนะครับนะจาก เข้ามาใน YouTube นะจากยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่นำข้อมูลของมหาลัยแห่งนี้นะซึ่งการจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ฟังนะครับฟังว่ามันใช่แท้แท้ที่จริงนั้นเนี่ย California University นั้นเป็นมหาวิทยาลัยหรือไม่ นะซึ่งก็พอจะจับกระแสจับใจความได้ว่า California University เอฟ ซี อี นั้นไม่ใช่มหาวิทยาลัย นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมได้รับมานะจากการที่มีคนที่อยู่ในพื้นที่คืออยู่ใน แอล เอ ก็ดีนะหรือคนที่เขา คุ้นเคยนะก็ไป ลงพื้นที่ทำการเก็บข้อมูลมาแล้วก็ลงไปดูในรายละเอียดแม้แต่อาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งท่าน ดูแลเรื่องราวเหล่านี้อยู่กับทางด้านของ เรียกว่าอะไรครับอวก็ตามแต่นะครับก็ยังยืนยันว่า California University เอฟ ซี อี นั้นไม่ใช่มหาวิทยาลัย แล้วก็ไม่ ไม่ไม่สามารถออกใบปริญญาบัตรได้ นะเป็นเพียงหน่วยงานภาคเอกชน ซึ่งตามข้อมูลนั้นก็บอกว่าไม่ได้การรับรองจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแต่ประการใด หน่วยงานเอกชนนี้นะครับรับที่จะทำหน้าที่เทียบ นะการศึกษาเทียบความรู้ให้กับคนที่เขาประสงค์จะเทียบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่านะครับผมเนี่ยนะครับนะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของแพทย์แผนไทย ในประเทศไทยรู้ดีหมดเลยครับว่าพืชสมุนไพรอะไรใช้รักษาโรคอะไรบ้างนะครับ ผมเดินทางไปอเมริกาแล้วก็อยากจะให้มีการเทียบองค์ความรู้ที่ผมมีอยู่นี่นะครับนะว่าจะเทียบได้กับปริญญาอะไรบ้างผมก็จะนำข้อมูลนำเอกสารรับรองต่างๆที่ผมมีอยู่นะในประเทศไทยเนี่ยเช่นใบรับรองแพทย์แผนไทยหรือตามแต่นะไปให้หน่วยงานของ สหรัฐเป็นคนเทียบ นะซึ่งก็มีทั้งหน่วยงานที่เป็นของเอกชนและของรัฐบาล ของเอกชนนั้นถ้าจะให้เป็นหน่วยงานที่ถูกต้องก็ต้องได้รับการรับรองนะฮะนะกับของหน่วยงานรัฐบาลแล้วครับแต่ที่ผมรับทราบรับฟังมานั้น California University เอฟ ซี อี นั้นนะครับไม่ใช่หน่วยงานของ รัฐบาลเป็นหน่วยงานเอกชนไม่ใช่มหาวิทยาลัยนะครับไม่สามารถออกใบปริญญาบัตรได้นะครับครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเอกสารทั้งหลายที่สวท่านนี้นำมาแสดงเนี่ยนะครับถ้าเป็นการแสดงว่าเอกสารนั้นเป็นใบปริญญาบัตรนี้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องก็ได้นะครับต้องมีการตรวจสอบนะครับ ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะมันส่งผลถึง เอ่อ เรียกว่าอะไรครับความศรัทธาความเชื่อถือขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับเขา องค์กรที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย ก็คือ วุฒิสภา นะครับหรือถ้าอีกคนหนึ่งนั้นไปเกี่ยวข้องกับทางเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรในฐานะของอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการมาธิการมันก็ พลอยส่งผลทำให้ความเชื่อถือหรือความเชื่อมั่นในองค์กรนั้นสั่นคลอนไปด้วยครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับว่า ศาสนาพุทธนะครับที่อาจจะมีพระภิกษุสงฆ์บางบางบางองค์นั้นออกไปนอกรีดนอกรอย นะครับซึ่งมันก็มีแต่ข่าวออกมาครับทั้งทั้งที่ พระภิกษุสงฆ์ในประเทศไทยที่เป็นศาสนาพุทธนั้นมีเป็นจำนวนมากแต่คนจำนวนน้อยนิดนี้กลับสร้างความสั่นคลอนให้กับพุทธศาสนิกชนได้พอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ผมพูดพูดถึงอยู่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเอกสารนั้นเป็นเอกสารที่เป็นจริงมันก็น่าชื่นชมนะครับแต่ถ้ามันไม่เป็นความจริงนั้นมันก็อาจจะสร้างความ สั่นคลอนในเรื่องของความเชื่อถือความเชื่อมั่นในองค์กรที่เขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนั่นเองนะครับ ความจริงเรื่องนี้ไม่ยากนะครับถ้าเกิดว่าต้องการพิสูจน์การยืนยันจริงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นก็ แสดงหลักฐานเอกสารไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำการของ California University นะ เอฟ ซี อี ออกมาว่ามีสภาพเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็มี ห้องเรียนไหม มีนักศึกษาไหม มีอะไรต่างๆไหมนะครับ แล้วก็มีคำยืนยันจาก คนไทยเองที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ คนฟังอย่างผมเนี่ย ผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับว่า California University นั้นนะครับ เอฟ ซี อี เนี่ยไม่ใช่มหาวิทยาลัย นะในขณะที่สวท่านนี้ก็ยืนยันว่านะตัวตัวท่านเองนั้นเรียนจริงจบจริงจ่ายเงินจริงนะ ซึ่งการพูดแต่เพียงเท่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเคลียร์ตนเองได้ declare ตัวเองไม่ได้นะครับ ท่านต้องลงรายละเอียดครับถ้ามันเป็นความจริงก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับไม่เห็นจะต้องปกปิดไม่เห็นจะต้องกลัวเลยครับก็ยันกันไป ดีกว่าที่จะไปใช้กฎหมายบอกว่าถ้าใครพูดพาดพิงถึงทำให้เสียหายแล้วก็จะฟ้อง นะครับไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับถ้าจะฟ้องกันเนี่ยนะครับแต่ว่าทำไมไม่เคลียร์ตัวเองให้ชัดเจน ว่าการเรียนปริญญาเอกนั้นถ้าเรียนจริงนะครับนะจ่ายเงินจริงจ่ายเงินเนี่ยจ่ายจริงแต่เรียนน่ะเรียนจริงหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ถ้าเรียนจริงนั้นนะเรียนอะไรบ้างที่ไหนอย่างไรนะครับนะทำวิทยานิพนธ์ชื่อหัวข้อวิทยานิพนธ์ว่ายังไง นะครับนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันยืนยันได้ครับ อาจารย์ผู้สอนมีใครบ้างใครเป็น advisor ในการทำ dissertation นะเรื่องอย่างนี้มันสามารถยืนยันกันได้ครับไม่เห็นว่าจะต้องปิดบังอะไรเลยยกเว้นว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรมายืนยัน นั่นก็เป็นสิ่งที่ เอ่อ เป็นข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้นะถ้า สวท่านนี้ต้องการจะยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองนั้นไม่ยากเลยครับออกมายืนยันด้วยตัวเองสิครับนะฮะในวันแถลงข่าวนั้นท่านก็ไม่ได้มาเองแต่ว่าให้ทนายความท่านหนึ่งออกมาพูดแทนครับซึ่งการพูดแทนกับการพูดด้วยตัวเองนั้นมันคนละอย่างกันครับผู้สื่อข่าวจะซักไซ้อะไรก็ก็คงจะไม่ได้รายละเอียดชัดเจนนักเพราะว่าเป็นผู้แทนมาพูด นะแต่ถ้าเป็นตัวเองนั้นมันชัดเจนครับ ครับเราไม่บูลลี่เรื่องการศึกษานะ นะจบการศึกษาอะไรนั้นในข้อกฎหมายนั้นไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะใช้ในการสมัครเป็นสวนะครับแต่ประการใดแต่นะข้อเท็จจริงอยู่ที่ว่าเราซื่อสัตย์ต่อตนเองหรือไม่ครับ นะครับถ้าเราซื่อสัตย์ต่อตนเองนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงของเราผมว่าเราก็ไม่ควรจะนำมา มาอ้างอิงหรือเอามาหาประโยชน์นะครับถ้ามันเป็นจริงนั้นอย่ากลัวครับ อย่ากลัวครับว่า เราได้เรียนจริงๆก็ยืนยันไปสิครับนะฮะถ้าการศึกษาในห้องเรียนจริงๆนั้นมันต้องรู้จักอาจารย์ผู้สอนผู้การทำวิทยานิพนธ์นั้นต้องมีที่ปรึกษาทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรครับไปหาค้นได้ที่ไหนบ้างนะบางทีเขาอยากจะศึกษาก็ได้ครับว่าสิ่งที่เราค้นพบจากการวิจัยนั้นมันคืออะไรบ้างเขาจะได้นำมาใช้นำมาอ้างอิงในการศึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าอมพนำอยู่ไม่พูดไม่จานะเพียงแต่ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า นะเรียนจริงนะครับจบจริงใบปริญญาบัตรจริงแค่นี้นะมันไม่ได้นะครับ ครับก็ฝากไว้นะครับนะ สมาชิกวุฒิสภานั้นนะหรือวุฒิสภานั้นเป็นองค์กรที่มีเกียรตินะครับ นั้นคนที่เข้าไปทำงานนั้นผมว่านอกเหนือจากความรู้ความสามารถแล้วความซื่อสัตย์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นนั้นยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ครับนะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากถ้าแม้แต่ตัวเราเองเรายังไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเองนั้นแล้วเราจะไปทำงานเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทั้งประเทศได้อย่างไรต้องเคลียร์ตัวเองนะครับถ้าไม่เคลียร์นั้นผมว่าก็เป็นประเด็นปัญหาแล้วครับนะอย่าอ้างนะแต่ว่าจะ ให้ทนายความไปฟ้องคนที่เขาออกมาพูดพาดพิงถึงเรื่องนี้ก็มีอยู่หลายคนผมก็ตามนะครับเรื่องที่คนที่เอามาพูดนั้นก็มีเหตุผลนะครับนะมีเหตุผลแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าอีกฝั่งหนึ่งคือสวนั้นท่านจะยันกลับด้วยวิธีการอย่างไร แต่ถ้ายันกลับด้วยคำพูดแต่เพียง อย่างเดียวนะครับนะเป็นแผ่นเสียงตกล่องว่าเรียนจริงจ่ายเงินจริงนะปริญญาบัตรเป็นของจริงแค่นี้ไม่พอครับไม่พอน้ำหนักไม่พอที่จะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับสังคมได้ครับต้องมากกว่านี้ครับครับก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับเรื่องของเอ่อ เรียกว่าอะไรครับเป็นประเด็นร้อนเป็น hot issue ในขณะนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสวท่านนี้นำไปกรอกนะครับในแบบฟอร์มใบสมัครสวตามที่มีคนเขาพูดถึงกันนั้นมันก็น่าน่าเป็นห่วงนะครับมันอาจจะกลายเป็นกะมีมีความผิดก็ได้นะครับให้ข้อมูลอันเป็นเท็จก็ได้แต่ถ้ามันจริงท่านท่านต้องออกมายืนยันด้วยตัวท่านเองครับนะการดราม่าหรือการพูดอะไรนั้นผมว่ามันไม่มีน้ำหนักพอนะครับครับก็ต้องตามดูกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรครับเพราะเห็นว่ามีคนไปแจ้งให้มีการตรวจสอบนะฮะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องลงไปตรวจสอบด้วยนะครับนะถ้ามันอยู่ในข่ายที่มีความผิดก็ต้องว่ากันไปแต่ถ้ามันถูกต้องแล้วก็จบครับจะได้ไม่ต้องมาพูดกันนานนะผมเองนั้นก็อยากอยากเห็นนะครับความชัดเจนในเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับรอดูอยู่ครับนะเรื่องนี้นะก็ฝากพวกเราคนไทยช่วยติดตามด้วยนะครับเราอยากให้ องค์กรที่ เข้ามาดูแลนะครับแก้ปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองนั้นประกอบด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถสำคัญคือต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นนะครับครับวันนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เป็น hot issue ผมก็อดที่จะพูดไม่ได้เพราะว่าโดยส่วนตัวนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของวงการทางวิชาการอยู่ตามสมควรแก่กรณีครับรู้ดีครับว่านะการเรียนในระดับปริญญาเอกนั้นเขาเรียนกันอย่างไร นะฮะนะหรือรู้ดีครับว่าการที่จะทำผลงานทางวิชาการนั้นเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับรองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์พิเศษนั้นน่ะมันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับครับแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ